สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณนะคะ อยากสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านคลิปนี้นะคะ ผ่านไพ่ครูสำรับนี้นะ ถ้าใช่พลังงานของคุณอยู่ฟังเนี่ยถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่บ้านอยากสื่อสารอะไรนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามเป็นค่าครูให้มีด้วยนะ มาดูกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณอยู่ฟังนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ว้าว โอ้โห ที่บ้านใครนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพ่อแก่นะคะ มีปู่ฤาษีนะคะ ไปรับคำทำนายนะคะ หรือเม้นบอกว่ามีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ อยากสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้บอกเลยว่า พ่อแก่นะคะ ปู่ฤาษีครูบาอาจารย์นะคะ อยู่กับคุณนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ท่านอยู่กับคุณนะ ถ้าใครถามว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม มีครูบาอาจารย์อยู่บ้านไหมนะคะ มีพลังงานดีๆไหมมีนะคะอ่ะใบต่อไปค่ะ ไพ่เมตตาขึ้นมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาอย่างที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ เจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ท่านอยู่กับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณเองก็เป็นคนที่รักสัตว์นะคะ เป็นคนที่มีเมตตานะคะ เป็นคนที่โอบอ้อมอารี เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจบุญนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ จะหนุนนำนะคะ ให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ เทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ บอกว่ามาถูกทางแล้วมาดีแล้วค่ะทำดีแล้วขอให้ทำต่อไป บุญกุศลที่คุณทำมานะคะ จะหนุนนำให้คุณไปเจอแต่เรื่องราวดีๆ คนดีๆ ค่ะ โอ้โหไพ่ดีมากๆค่ะ ช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำนะคะ บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ทำแล้วมีโอกาสสำเร็จง่ายมากนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ แบบเร็วๆนี้เลยแบบฉับพลันทันใจ และสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณสามารถจัดการปัญหานั้นได้หมดเลยค่ะนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะ อย่างที่บอกว่าเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ พ่อแก่ครูบาอาจารย์นะช่วยเหลือคุณอยู่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ค่ะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ เวลาที่มีปัญหาคุณสามารถจัดการปัญหานั้นได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ จะผ่านพ้นไปได้นะ ถึงเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆนะคะ หรือมันมีเคราะห์หนักนะคะ จากหนักก็จะเป็นเบานะคะ จากเบามันก็จะไม่เกิด คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ทำดีต่อไปมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ครูบาอาจารย์นะอยู่กับคุณ ใครที่เจอคลิปนี้แชร์ออกไปนี่คือพลังงานของคุณ พลังงานที่ดีหลังจากนี้คุณจะเจอแต่ความโชคดีเข้ามาค่ะนะคะทำอะไรก็หยิบจับอะไรนะคะ มีคนช่วยเหลือมีคนคุ้มครองนะคะ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาค่ะ